สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ วันนี้แม่เพนก็ได้มาทักทายสบายดี FC ทางช่องอีกครั้งนะคะ เป็นคลิปที่ 3 ของวันที่ 30 ตุลาคม 2567 นะคะ คลิปนี้แม่เพนจะพา FC ทางช่องนะคะ มาสรุปเอาแนวทางฮานอยของ 6 สำนักนะคะ ตอนนี้เนาะแม่เพ็ญกะได้ลงแนวทางของสี่เซียนไปให้แล้ว บ่ว่าจะเป็นฮานอยหรือว่าลาวพัฒนาเนาะ แล้วก็ของช่างคม อาจารย์ต้อยนำโชค อาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์ แล้วก็แอดมารวย แม่เพ็ญได้ลงคลิปให้ไปตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วเด้อเนาะค่ะ ลาวพัฒนาเนาะ แม่นๆ ค่ะ มื้อนี้แม่เพ็ญก็มีข่าวมาแจ้งให้ FC ทางช่องทราบเด้อจ้ะ เพิ่นว่าอันยายของตาเนาะค่ะ ยายของตาปากน้ำโพเนาะ เพิ่นส่งข่าวมาให้แม่เพ็ญว่าตาเพิ่นบ่สบายนะคะ FC ค่ะ เนาะ เพิ่นล้มป่วยเมื่อคืนนี้ประมาณตี 3 นะคะ เพิ่นว่าเนาะ ยายบอก เพิ่นว่าพอดีตาเฮ็ดสูตรปะไว้พอดี แล้วก็เพิ่นก็ป่วยเนาะ เพิ่นก็ล้มป่วยเมื่อคืนประมาณตี 3 เนาะ เพิ่นว่า แม่เพ็ญ ถ้าลูกอันสงสารตา ก็ลูกอยากซอยเพิ่นเท่าใดก็ซอย แล้วแต่ลูกมีน้ำใจเนาะ แล้วก็แจ้ง FC ให้ FC ทราบแหน่เนาะ แล้วแต่ทุกท่านนะคะ ถ้าผู้ใดอยากจะช่วยเนาะ ตากับลูกๆหลานๆเพิ่นเนาะ ที่ว่าเพิ่นก็มีลูกมีหลานที่เป็นพิการนะคะ FC ก็อยากจะช่วยก็ทักไลน์มาหาแม่เพ็ญได้นะคะ เบอร์ 0653418836 นะคะ แม่เพ็ญจะ ถ้าว่าอยากจะแบ่งปันน้ำใจเนาะ ช่วยเพิ่นก็ทักไลน์มาหาแม่เพ็ญ แม่เพ็ญจะส่งเลขบัญชีของตาให้นะคะ เนาะ ผู้ใดอยากจะซอย 50 บาท 100 20 บาทก็แล้วแต่เป็นน้ำใจนะคะ ตาเพิ่นก็อายุหลายแล้วเนาะ หลานๆเพิ่นก็พิการนะคะ ตากับยายก็บ่มีไผดอกค่ะเนาะ ลูกเพิ่นก็จักไปทางใดก็บ่ฮู้เนาะ เพิ่นบ่ได้เว้าให้ฟังจักเทื่อค่ะ เว้าแต่เรื่องหลานเนาะ FC ทางช่องได้ฟังข่าวแล้ว เพิ่นว่าจะหยุด เพิ่นก็อาจจะได้หยุดให้แนวทางก่อนเนาะ เพราะว่าตาเพิ่นบ่สบายแฮง ยายเพิ่นเฮ็ดบ่เป็นนะคะ แต่ได้มื้อนี้ได้อยู่เนาะ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ตาได้เฮ็ดไว้แล้วนะ เนาะ แจ้งข่าวให้ FC ทางช่องทราบนะคะ มา เฮามาเบิ่งผลฮานอยพิเศษกันต่อเนาะค่ะ แม่เพ็ญได้มาฝาก FC ทางช่องแล้วกะฝากกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อเนาะ มาเบิ่งนอยพิเศษบนออก 226 ล่างออก 70 ฮานอยปกติบนออก 458 ล่างออก 81 ฮานอย VIP บนออก 912 ล่างออก 85 นะคะ มาเบิ่งเมื่อวานนี้ของแม่ลิ้ว แม่ลิ้วให้วิ่งรูด 4 กับ 7 7 มาเนาะ จับคู่ให้เข้าหนึ่งฮานอยก็คือ 70 ตรงๆ ล่างของนอยพิเศษนะคะ บักลูกชิ้นนี่มันหอน บ่อยากให้ผูกมันค่ะ แต่ว่าบ่ผูกมัน มันไปเฝ้าอยู่เฮือนเพิ่น เขาเจ้าบ่อยากให้ไปเนาะ เจ้าของบ้านเขาเจ้าบ่อยากให้มันไป เขาเจ้ามาบอกไปเอามาผูกไว้ค่ะ ไปติดตัวแม่อยู่นำเขาเจ้าพุ้นล่ะ มันก็เลยไปอยู่บ้านเขาเจ้า บ่มาเฮือน ก็เลยผูกมันไว้ มันบ่มัก <laughs> ก็บ่อยากผูกมันดอกค่ะเนาะ ส่วนของพ่อเกรียงให้มาเด่น 4 5 6 มาสองตัว 5 กับ 6 แต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้านะคะ อาจารย์ต้อยนำโชค 0 กับ 1 มาทั้งสองตัว จับคู่บ่เข้า เลขวินมาด้วยกันสองฮานอยก็คือ 12 นอย VIP และ 26 นอยพิเศษเนาะ สุดใจพารวย 9 เม็ดเดียว วิ่งรูด 9 บ่มานะคะ จับคู่ให้มาอยู่ก็คือ 70 นอยพิเศษ ตาปากน้ำโพ 3 กับ 6 มา 6 จับคู่เข้า 62 หนึ่งนอย ฮานอยแยกของตาให้มาเข้าหนึ่งฮานอยเนาะ วิ่งรูดก็เข้าหนึ่งฮานอย จับคู่ก็เข้าหนึ่งฮานอย ก็คือ 62 หรือว่า 26 เนาะ นอยพิเศษ เขาฝากมาให้วิ่งรูดมาทั้งสามฮานอยนะคะ วิ่งรูดเข้าทั้งสามฮานอย จับคู่ให้เข้าหนึ่งฮานอย นอยปกติก็คือ 85 นะคะ เลขออก 58 เนาะ เพิ่นให้หาอยู่พี้ คันเอา 4 ตัวนี้มาใส่ตัวนี้จะได้เลยเนาะ 485 เนาะ เสียดาย เฮามาเอาตัวเลขแนวทางของมื้อนี้กันเลยค่ะ วันนี้ค่ะ วันนี้ ฮานอยแยกเขาฝากมาให้วิ่งรูดนอยพิเศษ 5 กับ 6 จับคู่ 52 53 62 63 ชุดสามตัวบน 563 และ 657 ฮานอยปกติให้ 4 กับ 5 จับคู่ 40 41 50 51 ชุดสามตัวบน 451 และ 540 ฮานอย VIP ให้ 5 กับ 8 จับคู่ที่ 58 51 88 และ 81 ชุดสามตัวบน 581 และ 858 นะคะ FC แม่เพ็ญก็เว้าผิดไปเนาะ นี่ค่ะ ส่วนเมื่อวานนี้เขาฝากมาเนาะ วิ่งรูดมาทั้งสามฮานอย จับคู่ให้เข้าหนึ่งฮานอย ก็คือฮานอยปกตินั่นเองนะคะ อ่ะ เรามาต่อของตากันเลย วันนี้ตาให้มาฮานอยแยกเนาะ นอยพิเศษ 9 กับ 2 จับคู่ 92 95 22 25 ส่วนชุด 3 ตัวบน 925 และ 292 ฮานอยปกติให้ 8 กับ 1 จับคู่ 88 81 18 แล้วก็ 11 ชุด 3 ตัวบน 811 และ 188 ส่วนฮานอย VIP ให้มา 6 กับ 7 จับคู่ 64 65 74 75 ชุด 3 ตัวบน 764 และ 675 นั่นเองนะคะ นี่ค่ะ ส่วนเมื่อวานนี้ตาให้มาฮานอยแยกเนาะ เข้าหนึ่งฮานอยก็คือฮานอยพิเศษ จับคู่ให้เข้าที่ 62 เลขออก 26 นะคะ FC ทั้งช่องแคปหน้าจอฮานอยแยกวันนี้กันก่อนเนาะ แล้วค่อยไปตามฮานอยรวมกันต่อของแต่ละสำนักนะคะ แคปหน้าจอจ้า ได้หรือยังคะ ได้แล้วไปต่อนะคะ อ่ะ มาเอาฮานอยรวม วันนี้ฮานอยรวมตาให้วิ่งรูดที่ 5 กับ 8 นะคะ วิ่งรูดบนล่าง 5 กับ 8 จับคู่ที่ 51 52 55 59 81 82 85 และ 88 นะคะ ของตาปากน้ำโพค่ะ ส่วนเมื่อวานนี้ตาก็ทำผลงานออกมาได้หนึ่งฮานอยเนาะ นอยพิเศษค่ะ 62 เลขออก 26 นะคะ วิ่งรูดก็เข้าหนึ่งตัวเนาะ ส่วนวันนี้วิ่งรูด 5 กับ 8 จับคู่ที่ 51 52 55 59 81 82 85 และ 88 นะคะ มาต่อที่ของอาจารย์ต้อยนำโชค มื้อนี้เพิ่นให้มาวิ่งรูดบนล่าง 2 กับ 3 วันนี้เพิ่นให้มาชุดเต็มนะคะ ชุดเต็มค่ะ คือ 71 81 72 82 92 71 81 91 72 82 92 73 83 93 เน้นให้สามคู่ก็คือ 72 82 และ 92 นะคะ ส่วนเลขวินเนาะ เพิ่นให้มา 7 8 9 1 2 3 นะคะ FC พิจารณาเอาเนาะ เพิ่นให้สูตรใหม่มาค่ะ ให้ชุดเต็มนะคะ แต่ว่าเน้นที่สามคู่ก็คือ 72 82 และ 92 นะคะ ส่วนเมื่อวานนี้นี่ค่ะ ของอาจารย์ต้อยนำโชค วิ่งรูด 0 กับ 1 มาทั้งสองตัวเนาะ ส่วนเลขวินมาด้วยกันก็คือ 12 แล้วก็ 26 นั่นเองนะคะ วันนี้ก็ให้ที่ 2 กับ 3 จับคู่ 71 81 91 72 82 92 73 83 93 เน้นที่ 72 82 และ 92 เนาะ มื้อนี้ก็เป็นสูตรใหม่ ส่วนเลขวินมี 7 8 9 1 2 3 นะคะ สูตรเก่านั่นล่ะเนาะ แต่ว่าเพิ่นให้มาเต็มเลยเนาะ แต่ว่าเน้นให้สามคู่ก็คือ 72 และ 72 82 92 นะคะ เน้นที่ 2 เนาะ น่าจะเน้นที่ 2 ค่ะ วิ่งรูดเนาะ อ่ะ ตามนี้ค่ะ FC ไปต่อนะคะ มา แม่หลิววันนี้ให้วิ่งรูดฮานอยรวม 4 กับ 5 ชุด 3 ตัวบน 751 654 853 950 จับคู่ชุดเน้น 2 ตัว 54 41 51 50 และ 53 ชุดรอง 49 และ 44 นั่นเองนะคะ ของแม่หลิว ส่วนเมื่อวานนี้แม่ทำผลงานออกมาได้หนึ่งฮานอยเนาะ ก็คือฮานอยปกติ 70 ตรงๆ นะคะ ส่วนตัววิ่งตัวรูดมาตัวเดียวก็คือ 7 เนาะ วันนี้ให้วิ่งรูด 4 กับ 5 จับคู่ชุด 3 ตัวบน 751 654 853 และ 950 นะคะ ชุด 2 ตัวชุดเน้นก็คือ 54 41 51 50 53 ชุดรอง 49 และ 44 อ่ะ มาต่อที่ของพ่อเกรียงกันเลย วันนี้พ่อเกรียงให้วิ่งรูดเด่น 3 ตัวก็คือ 8 9 0 จับคู่ชุดเน้น 18 19 28 29 38 39 ชุดรอง 20 30 และ 00 นะคะ ส่วนเมื่อวานนี้จับคู่ให้บ่เข้าเนาะ เลขเด่น 3 ตัวมา 2 ตัวค่ะ มา 5 กับ 6 เนาะ มื้อนี้ก็ให้เลขเด่นมา 3 ตัวก็คือ 890 จับคู่ชุดเน้น 18 19 28 29 และ 38 39 ชุดรอง 20 30 และ 00 นะคะ อ่ะ แคปหน้าจอเอาก่อนเนาะ ฮานอยรวมพ่อเกรียงและแม่หลิวค่ะ วันนี้เดี๋ยวแม่เพ็ญจะพาไปต่อเนาะ อีกหนึ่งสำนักสุดท้ายค่ะ อ่ะ แคปหน้าจอได้ยังเนาะ ไปต่อเด้ค่ะ นี่ค่ะ มา สุดใจพารวยมาปิดคลิปให้คลิปนี้นะคะ ก็คือวิ่งรูดวันนี้สุดใจพารวยให้มา 3 เม็ดเดียวเนาะ จับคู่ 36 30 35 46 40 แล้วก็ 45 เน้น 30 เม็ดเดียวนะคะ ของสุดใจพารวยวันนี้ค่ะ ส่วนเมื่อวานนี้ให้มาวิ่งรูด 9 เม็ดเดียว 9 บ่มาเนาะค่ะ แต่ตัวจับคู่เพิ่นมาอยู่เนาะ ก็คือ 70 นั่นเองนะคะ ของนอยปกติค่ะ ส่วนวันนี้ให้ 3 เม็ดเดียว จับคู่ 36 30 35 46 40 และ 45 เน้นให้พร้อมเนาะ วันนี้เน้นให้เม็ดเดียวก็คือ 30 นั่นเองค่ะ แคปหน้าจอเอาของสุดใจพารวยเนาะ จบคลิปนี้แม่เพ็ญจะพา FC ทางช่องไปตามสรุปเอาลาวพัฒนาของหลายๆ สำนักที่แม่เพ็ญยังบ่ทันได้ลงคลิปให้เนาะ ก็จะอยู่ในคลิปสรุปลาวพัฒนาวันนี้แหละเนาะ ค่ะ อ่ะ ตามนี้ค่ะ คลิปนี้แม่เพ็ญก็จะขอลาไปก่อน ขอให้ทุกคนโชคหมานร่ำรวยเนาะ แม่เพ็ญก็ขออวยพรไปให้กับตาปากน้ำโพเด้อเนาะ ขอให้เพิ่นหายเร็วๆ เนาะ แม่เพ็ญก็จะซอยเพิ่นอยู่น้ำใจเล็กๆ น้อยๆ เนาะ แม่เพ็ญก็ช่วงนี้ก็บ่ค่อยมีโชคปานใดค่ะ อ่ะ ตามนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ